สวัสดีครับวันนี้มาที่ลพบุรีนะครับพระปรางค์สามยอดนะครับผม เดี๋ยวไปติดตามรับชมกันเลยนะครับผม ข้างในพระปรางก็จะมีฐานสิวลึงค์นะครับก็เป็นเทวสถานเป็นที่บูชาของลัทธิมหายานนะครับเขมรบายนนะครับผม สำหรับพระปรางสามยอดก็ศิลปะก็ ทำด้วยก่อด้วยหินศิลาแลงนะครับก่ออิฐถือปูนนะครับผม ก็สร้างในพุทธศตวรรษที่ 17 ถึง 18 นะครับผม สำหรับ พระปรางสามยอดนะครับผม พระปรางสามยอดก็เป็นศิลปะเขมรแบบบายนนะครับผม ก็จะมีอายุประมาณนะครับในพุทธศตวรรษที่ 18 นะครับผม ก็สร้างด้วยนะครับศิลาแลงหินศิลาแลงนะครับผมก็มีลักษณะเป็นลวดลายปูนปั้นสวยงามนะครับแล้วก็มีเสาประดับกรอบประตูแกะสลักเป็นรูปฤาษี นั่งชันเข่าในซุ้มเรือนแก้วนะครับผมก็เป็นเฉพาะของเสานะครับผม ทางด้านของประตูศิลปะเขมรแบบบายนนะครับปางองค์กลางมีฐานแต่เดิมเป็น ประดิษฐานของพระพุทธรูปนะครับผมตรงหน้าผมนะครับ ประดิษฐานพระพุทธรูปข้างในก็จะมีนะครับก็เป็นการปิดประตูรั้วตะแกรงไว้นะครับผม ตัวหน้าผมก็จะเป็นพระพุทธรูปศิลาขนาดใหญ่นะครับผม ก็สร้างในอายุราวพุทธศตวรรษที่ 20 นะครับผม ส่วนพระปรางสามยอดเดิมก็เป็นเทวสถานขอมนะครับพุทธศาสนาลัทธิมหายานนะครับต่อมาได้ดัดแปลงเป็น เทวสถานมีสิวลึงค์ปรากฏอยู่ในองค์ปรางทั้ง3นะครับก็อยู่ข้างในนะครับผม ก็ถึงสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะครับจึงได้บูรณะปฏิสังขรณ์พระปรางสามยอด นะครับเป็นวัดในพระพุทธศาสนานะครับและก็สร้างพระวิหารก่อด้วยอิฐลักษณะสถาปัตยกรรมแบบอยุธยาผสมยุโรป ตรงนี้นะครับผม จุดเด่นก็จะมีลิงเจ้าจ๋อนะครับผมเจ้าถิ่นนะครับผม เดี๋ยวเข้ามาข้างในนะครับผม บริเวณด้านในเจดีย์พระปรางสามยอดลพบุรีนะครับผม ก็จะมืดๆหน่อยนะครับผม พระพุทธรูปนาคปกนะครับภายในพระปรางสามยอดนะครับผม ก็จะเป็นกออิฐถือปูนด้วยศิลาแลงข้างในก็จะเป็น มีพระพุทธรูปนะครับ